ขอบคุณทุกๆท่านนะครับและขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับถึงจะไม่มากมายแต่ผมดีใจที่นโยบายของผม เข้าถึงจิตใจของคุณนะครับ ว่าความรู้สึกผมที่จะทำ เพื่อประโยชน์ของชุมชนนะครับที่ชุมชนควรจะมีควรจะได้ ฝากถึงผู้ชนะด้วยนะครับว่าขอให้ พิจารณานโยบาย ของผมนะครับว่าอันไหนดีนะฮะก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาว่าควรไม่ควรอย่างไร ผมพร้อมที่จะร่วมงานกับท่านนะครับเพื่อชุมชนของเรานะฮะ แล้วก็สำหรับข่าวลือนะครับว่าผมลงสมัคร เพื่อจะตัดคะแนนเสียงใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือตัวผมนะครับผมจะทำเพื่อชุมชน ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในประชาธิปไตย คนอย่างผม เงินซื้อไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ